สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ รอบบ่ายนะคะรอบเย็นๆก็มี ลูกๆนะคะมาช่วยดายหญ้าเนาะ นี่พ่อนิ่มก็ไถนะคะเมื่อเช้าเนี่ยโอ้ย นี่ค่ะ ก็ให้ทำเอ่อหนึ่งชั่วโมงนะคะนี่ ไปส่งของมาก็ค่ำแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็มีหน่อไม้ต้มมีหน่อไม้เผานะคะ แล้วก็จิ้งหรีด หน่อไม้ออกอยู่บ่เด็กๆอัน หน่อไม้ออกอยู่บ่ลูก โอ้โหน้องอันแก้เสื้อใส่เลยนะคะตอนนี้ โอ้แสดงว่าได้ร่องนี้ก็ถึงชั่วโมงแล้วล่ะเนาะ ได้วันละได้วันละหนึ่งร่องก็ยังดีนะคะเนี่ย สะอาดสะอ้านมากเลย โอ้โหน้องอันแก้เสื้อใส่เลยนะเนี่ย เป็นไงร้อนบ่ลูกบ่ ร้อนบ่
ยันมือไม่อาบน้ำ
โอ้ยวันนี้ แก้เสื้อใส่เลยนะคะ เหลืออีกไม่กี่กอนี่ก็จะเอาเอาเร่งเร่งเร่ง หมดร่องนี้ก็พากันกลับเลย เออ เสียแม่ก็คมอยู่ได้นะไปเอาไหม แถวเง่ามันก็เอามือดึงเอาก็ได้ลูก มันไม่ได้สับหน่อไม้ที่มันขึ้นใหม่บ่
ไม่ใช่
โอ้ ดูเจ้าอ้วนนะคะนู่น เจ้าอ้วนก็ช่วยหาหนูหาแมลงต่างๆทั้งเจ้าอ้วนเจ้าขาว นี่นะคะเจ้าอ้วน ขุดยังเนาะอ้วนเอ้ยเอ้าเร่งเร่งได้ย่าช่วย โอ้เอ้า ไอ้ขาวอยู่นู่นนะคะไอ้ขาวไอ้ขาวก็เพราะไอ้ขาวหาหนูหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเอามีดมา เลาะนะคะแขนงมันออกเพราะว่ามันเยอะเกิน นี่หน่อไม้ของเรานะคะเมื่อเช้านี้คุณแม่ก็ส่องอยู่ นี่ออกอยู่จ้านะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้เอ่อเพชรน้ำผึ้งนะคะ นี่ อันนี้อีกนะคะนี่โอ้ สวยสวยสวย อืม สะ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 ลงร่อง นี่ โอ้ผอมจังเลย
ข้าเพื่อนในกระซับขาดเลย
โอ้ขาขาดแล้วบ่
ถ้ามีเห็นนะอยู่ที่ยาว
โอ้บ่เป็นหยังมันขาดแล้วก็เอาขึ้นอันที่มันยั่งกะยา สงสัยมันเห็นจิ้งหรีดแล้วมั้งนั่นน่ะ ตัวนี้พ่อนิ่มก็อยู่ทางนั้นนะ เดี๋ยวถ้าเสียร่องนี้เสร็จก็พากันกลับบ้านได้เลยเด้อ เดี๋ยวแม่จะไปดูเอ่อ พ่อใส่มองก่อน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวพ่อจะไปใส่มองตรงนี่
ยังหูโลวะ
ดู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  ดูลูกชายขุดให้แล้วก็มันก็ขุดเอง เอ้าเอ้า เอ้า เอ้าไม่ พยายามพยายามสงสัยเห็นจิ้งหรีดแล้วล่ะนั่นน่ะ เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง ไม่ยอมไม่ยอม <laughs> โอ้ย นี่นะคะก็โอ้ มองดูก็สะอาดตาเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามันโดนแดดนะคะก็สวยงามเลยแหละ นี่นะคะไผ่ อันนี้ไถเรียบร้อยแล้วก็ร่องนี้ก็จะเป็น เพิ่งปลูกไปเนาะไผ่หวานเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นไผ่ปักกิ่ง นี่นะคะหญ้าที่คุณแม่ปลูกไว้นะนั่นนะ อันนั้นด้วย นี่ อันนั้นด้วย โอ้ เกิดทุกหลุมเลยนะคะ นี่ ป่ะเดี๋ยวเราไป ดูพ่อนิ่มใส่มองนะคะ นี่ก็จะใส่ตรงนี้แหละ ลองดูนะคะลองดูว่าจะได้ไหม
ปลาไม่คือหลายคน
อะไรมามากินอันนี้นะ
ฮะ
สงสัยวัวเข้ามากัดได้
งัวน่ะนั่น
นี่วัวเข้ามากินหมดแล้ว เอฟ ซี เอ้ยบัดนี้ ร้อยมากินหญ้าหวานข่อยบดเลยบัดนี้ งูน้อยไผ่เด้ นี่หญ้าไม่มีหางเลยนะคะนี่ โอ้มาแต่ทางใดเนาะ อันนี้น้ำบ่อนะคะไม่แห้งทั้งปีเลย ลอดใต้ก้อนหินออกมานะคะเนี่ย โอ้ ใส่กิ๊กเลย นี่นะคะ เอฟ ซี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ นี่ดูนะ ดูให้ดู เหมือนมดเหมือนอะไรเลยนะคะนี่ สวยมาก มีเต็มไปหมดเลยนะคะนี่ เพราะว่ามันมีความชุ่มชื้นเนาะ มันก็เลยขึ้น เต็มเลยนะคะ เขียวๆเลย ว้าว สวยจริงๆ นี่ นี่นะคะ พ่อนิ่มก็ใส่มองนะคะ จะใส่กี่หลางพ่อ
เอามาหลังเดียว
อ๋อ ทดลองดูก่อนเนาะ นี่วันนี้ไปส่งหน่อไม้นะคะ ก็เลยนี่แหละได้ มองมาด้วย เอ็ม งมอะไรก็ไม่รู้นะคะ จะลงกับพ่อแล้วล่ะ ดูมันจะลงกับพ่อแล้วนะนี่ ไปไปลงไป โอ้ปลาปลาตัวเล็กนะเป็น เป็นฝูงเป็นฝูงอยู่เลย โอ้โห น่าจะหนาวมากเลยนะ แล้วพ่อจะมายามตอนไหน
ตอนเย็นๆนะแล้ว
อ๋อ เย็นๆแล้วมายามเลย แล้วก็เอาขึ้นเลย
บ่ได้
แล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิม
ทำ ใส่ไว้เดี๋ยวดูก่อน
อีกหนึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า สิถึกอยู่บ่ โอ้ยเหอของใหม่ นู่นหลักหลักเขาก็มีด้วยนะพ่อทางนู้นน่ะ
ข้างไหน
นู่นข้างหน้าพ่อน่ะ หรือว่ากิ่งไม้เฉยๆบ่ ว้ายลึกมากเลย
ก็ดูแค่เหรอ
เออ ก็นั่นแหละ สงสัยแล้ว เจ้าอ้วนสงสัยแล้ว ว่าพ่อไปทำอะไรมันก็มองมอง
อีแม่ทาย
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ได้ไหมกูตึงนี่แม่
หึ
กูตึงนี่ ตึงชื่อ เอาไทยแม่ไม่